안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าเนี่ยให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเช่นเคยเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องนี้ที่จะพูดถึงการเป็นเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือยอดสตรีมนั่นเองของ Blackpink นะครับบน Spotify ลิซ่าของเรานอนมาอยู่ในอันดับที่ 1 สูงสุดของวงนะครับเป็นที่ 1 ของ Blackpink อีกเช่นเคยเรื่องของ Spotify เนี่ยลิซ่าคือยอดสตรีมพุ่ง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 สูงสุดบ่อยครั้งมากๆเรียกได้ว่าครองตำแหน่งที่ 1 มาอย่างยาวนานนะครับในตอนนี้ Blackpink ยอดสตรีมเนี่ยของวงว่าปังแล้วใน member เดี่ยวแต่ละคนเนี่ยก็ปังไม่แพ้กันของลิซ่าเนี่ยสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ตอนนี้นะครับยอดสตรีมบวกขึ้นมาแบบเยอะมากๆในตอนนี้นะครับยอดสตรีมของลิซ่าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 1,800 กับอีก 27 ล้านกว่าๆนะครับทุกคนมียอดเพิ่มมาใหม่เนี่ยสูงถึง1ล้าน6แสนกว่ากันเลยทีเดียวเป็นยอดที่ปังมากนะครับ 1,000 ล้านแบบสุดๆแล้วก็กำลังจะเข้าไปต่อในหลัก 2,000 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ขนาดลิซ่าเนี่ยมีเพลงน้อยนะครับแต่ว่าความปังของเพลงน้อยนี่แหละมันเยอะมากเลยเท่าทวีคูณของความเลิศสุดๆนะครับว่าแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปฟัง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 แล้วก็ฟังนะครับสตรีมกันให้เยอะๆมันนี่และลิซ่า SG ช่วงสลับกันไปให้ลิซ่าเนี่ยมียอดสตรีมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถึงแม้ว่างานเดี่ยวเนี่ยตอนนี้จะยังไม่มีแต่ว่านี่แหละคืองานของพวกเราทุกคนนะครับที่จะต้องช่วยกันสตรีมให้กับลิซ่าเยอะๆอัปเดตกันต่อในส่วนของยอด follow ลิซ่า IG นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้พุ่งขึ้นมาอีกแล้วเป็น 98.6 ล้าน followers เป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้เนี่ยยอด follow เพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยจริงๆกระแสลิซ่ามาแรงมากๆคนพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองต้องบอกเลยว่าทั่วโลกถึงจะถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสอะไรก็ตามแต่ว่าลิซ่าในตอนนี้คนแห่เข้ามา follow กันเพียบถึงแม้ว่าจะเสียแฟนคลับบางส่วนไปแต่แฟนคลับใหม่ๆเนี่ยพร้อม support ก็คือลุกฮือขึ้นมากด follow ลิซ่ากันใหญ่เลยนะครับล่าสุดเนี่ยอัปเดตขึ้นมาแล้วและเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปเนี่ยเราน่าจะได้อัปเดตยอด follow ของลิซ่าวันต่อวันกันเลยนะครับเพราะว่าน่าจะเพิ่มมาแบบเยอะมากๆตอนนี้ 98.6 ล้านแล้วใกล้จะเข้าสู่ 99 ล้านแล้วนะครับทุกคนยิ่งใกล้สิ้นปียิ่งตื่นเต้นเพราะว่ายอด follow ลิซ่า100 ล้านเนี่ยต้องมาในปีนี้ให้เราได้ฉลองส่งท้ายปีกันอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับลิซ่านะครับที่เราเนี่ยนำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นมานะครับคิดว่ายอด follow ของลิซ่าเนี่ยที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากกระแสข่าวของลิซ่าที่ถาโถมอยู่ในตอนนี้หรือเปล่าที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยมาตามลิซ่ามากขึ้นมาส่งกำลังใจให้ลิซ่าเยอะขึ้นก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง